ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าน้องไซรีนนะครับ ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ นะครับ นี่ไซรีนนะครับเป็น carry ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน patch นี้ นะตัวละครตัวนี้เนี่ยเปิดไม่ได้นะเป็นตัวละครที่ได้จากดัน ไม่ใช่ดันจาก quest guild เท่านั้นนะครับนี่ตรง clan เนี่ยแหละนะครับ quest น้องเนี่ยจะอยู่ตรงนี้หน้านี้นะครับคือเราต้องเก็บไอ้ตรงจอกเหล้าตรงเนี้ยให้ครบ 10,000 แต้มซึ่ง เราจะต้องมาทำ quest ตรงนี้นะครับทุกวันนะครับวันละ3 quest แล้วเราจะได้แต้มตรงนี้มาแล้วก็สามารถ อัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ100แต้มต่อ 1% นะครับอัพจน 100% ก็จะสามารถอัญเชิญได้ นะฮะประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบไปดูว่าตัวละครน้องเก่งยังไงแล้วก็แตกต่างจากตัว carry ตัวอื่นยังไงนะครับแล้วก็จะมา test ให้ดูด้วยว่า ตัวน้องเอาไว้ทำอะไรแล้วก็เก่งขนาดไหนนะครับมาดูที่ skill ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับตัวน้อง นะครับจัดอยู่ในโลหิตพิสุทธิ์นะครับโอ้ยเป็นสายนี้ค่อนข้างจะเรื่องอยู่นะ ครับ เป็น carry ประเภท buff เนาะ นะครับมาดูที่ท่า ulti ก่อนเลยถ้าน้องนะครับใช้ultimate ใช้เกรดแค่3หน่วย3แต้มนะครับค่อนข้างน้อยนะ น่าจะใช้ skill ulti ได้บ่อยนะครับก็คือน้องไซรีนะครับจะปลดปล่อยวิญญาณซ่อนเงานะครับจากใต้เสื้อคลุมของนางซึ่งจะสร้าง damage กายภาพ 1,200 อันนี้คือผมอัพ skill level 5 นะครับใส่เป้าหมายที่เลือกและมอบรอยทมิฬนะครับ รอยทมิฬก็คือ ให้จากนั้นจะมอบเจตจำนงทมิฬนะครับ ให้แก่นักยิงฝ่ายเดียวกันทั้งหมดก็คือตัวประเภทสาย carry ทั้งหมดก็คือจะได้ buff นี้นะครับ skill นี้นะเป็นการโจมตีปกติและทั้งรอยทมิฬแล้วก็เจตจำนงทมิฬนะครับจะคงอยู่เป็นเวลา6วินาที โดย จะขยายระยะเวลาออกไป2วินาทีต่อ แรง อะไรไฟฟอนเฟนะครับทุก stack ที่ไซรีนมีก็คือ น้องเป็นสาย buff พวกสาย carry แหละก็คือเป็นเหมือน carry รองตัวหนึ่งเนาะนะครับจะเรียกเป็น carry หลักก็ได้นะเพราะว่าน้อง buff ตัวเองได้นะครับ skill นะครับ skill เสริมนะ อันนี้ ทุกๆการโจมตี3ครั้งนะครับจะปล่อยวิญญาณซ่อนเงาใส่ศัตรูสร้าง damage 240% อันนี้ผมอัพเลเวล5นะแล้วก็แรง ไฟฟันเฟอร์นะครับก็คือแต่ละ stack เนี่ยจะทำให้ไซรีนปล่อยวิญญาณเพิ่มอีก1ตนนะครับก็คือมี stack ก็จะเพิ่ม damage ตรงนี้อีก1จุดนะครับก็คือ240เนี่ยต่อ1ตัวถ้าเกิดว่ามี stack ไอแรงไฟฟันเฟอร์เนี่ยก็คือจะเพิ่ม damage ตรงนี้อีก240จุดนะครับต่อ1ตัวนะครับ เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะแรงนะ แล้วก็จะทำให้ไซรีนเนี่ยปล่อยวิญญาณเพิ่มอีก1ตน ซึ่งจะสร้าง damage 50 เซนอ๋ออันนี้คือ damage ของวิญญาณที่เพิ่มมาเข้าใจผิดนะ skill นี้นับเป็นการโจมตีปกติด้วย แล้วก็ไอแรงไฟฟันเฟิร์เนี่ยก็คือจะเพิ่มความไวโจมตีเนี่ย 25% นะครับ skill ที่ 3 ก็คือจะตีเป็น 230% ธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไปที่ passive หรือว่าพรสวรรค์นั่นเองนะครับไซรีนได้รับแรงไฟฟันเฟิร์นะครับ1 stack มากสุด4 stack นะ ก็คือสามารถเพิ่มความเร็วโจมตีได้ถึง 100%นะครับ ในทุกครั้งที่สร้าง damage แก่ศัตรูเป็น 60% ของ HP สูงสุดของตนเอง ก็เดี๋ยวนะ ถ้าเลือดตัวเองมี HP อยู่ 60,000 นะครับ 60,000 นี่ 10% คือ 6,000 ใช่ไหม 6,000 ก็ 36,000 เนาะ 60% ก็ประมาณ 36,000 ก็ โอ้ ก็ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมากนะ โจมตีประมาณไม่ถึง 5 วิก็ได้ประมาณ 1 stack แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้จะไปลอง test ส่วนอาวุธของน้องเนี่ยผมจะใส่เป็นเพิ่มเรื่องของโจมตีปกติแรงขึ้นนะ อันนี้ก็เหมาะมากนะครับ เพราะน้องโจมตีปกตินะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยปลดทีหลังนะครับ แล้วก็เรื่องของ item นะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้ ยังไม่ได้อัพอะไรเยอะมากนะครับ ถามว่าน้องเนี่ยเป็น carry ที่ต่างจากตัวอื่นยังไง ถ้าเทียบกับแวนแล้วนะ ถ้าเทียบกับแวนแล้วคือแวนเนี่ยจะ buff ตัวเองเนี่ยให้โจมตีด้วย skill เนี่ยประมาณ 12 วินาทีหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้มันไม่มีเขียนแล้วนะครับ แล้วแวนจะตีธรรมดา 138% อันนี้คืออัพ skill level 4นะครับ ถ้าอัพ skill level 5ก็ประมาณ 140% นิดๆ 42 อะไรเงี้ยเนาะ ก็ 12 วิ แล้วเพิ่มความเร็วโจมตีของแวนอีก 10% สูงสุดที่ 5 stack ก็คือ 50% นะฮะ แวนจะมีอยู่แค่นี้เอง อันนี้คือสร้าง damage กายภาพทุกๆ ครั้งที่โจมตีปกติ 5 ครั้ง แวนจะเพิ่มอะไร damage กายภาพเท่ากับ 17% ของ HP ที่เสียไปก็คือจะแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นแหละนะครับ damage เพิ่มขึ้นนี้สูงสุดไม่เกิน 86% ของพลังโจมตีก็มีขีดจำกัดด้วย skill นี้ไม่มีอะไรมาก หากมีพันธมิตรใน 2 ช่องข้างหน้าจะเพิ่มคีอันนี้เป็น buff เนาะ buff คีธรรมดา ก็คือถ้าเทียบแล้วเนี่ยแวนใน 12 วิเนี่ยแวนสามารถโจมตีได้ประมาณ 20 ฮิตหรือเปล่านะ หรือมากกว่านะฮะ เพราะว่า1 วิต่อ 1 ฮิต แต่ว่าแวนได้เพิ่มความเร็วโจมตีเข้าไปอีกด้วย เพราะงั้นเนี่ยน่าจะตีราวๆสักประมาณ 20 ฮิตบวกลบเนาะ แล้วก็ฮิตหนึ่งตีสักประมาณ 150 ก็ประมาณ 3,000% ก็ถือว่าแรงนะ ใน 12 วิ 12 วิตี 3,000% นะครับ เพราะงั้นเนี่ย เทียบแล้วระยะยาวเนี่ยแวนตีแรงกว่านะครับ แต่ว่าในทางกลับกันแวนใช้ถึง 6 mana เลยนะ แต่ว่าตัวน้องใช้ได้แค่ 3 แล้วก็มี skill เรื่องของ buff ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็มี skill พวกโจมตีเสริมอะไรเงี้ยเข้ามา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของการโจมตีเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลอง test ใน บอสแล้วกันนะ ตีบอสตัวนี้ ตีบอสตัวนี้แล้วกันนะ ก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น carry ที่แนะนำก็คือเป็นโนอาซึ่งโนอาเนี่ยน่าจะเป็นตัวประเภทที่เน้น buff เหมือนกัน ก็คือจะเป็นประเภทเดียวกับน้องไซรีนเลยนะครับ แวนจะเป็นตัว damage หลัก แล้วก็โนอาเนี่ยกับไซรีนจะเป็นพวกตัวเสริมมากกว่า เพราะงั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลอง test โดยการเอา น้องไซรีนมาแทนแวนนะ นี่นะครับ แล้วก็เอาแคปเปล่ามาเร่งเกจ skill แล้วก็ตัว heal ก็เป็นตัวนี้นะครับ จริงๆผมว่าผมเปลี่ยนเป็นตัว heal ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้จะเหมาะที่สุดนะ ไม่รู้มีไหมเดี๋ยวนะ ตัวน้อง heal ตัวใหม่ ตัวนี้จะได้เรื่องของเขาเรียกว่าอะไร ได้เรื่องของเพิ่มความเร็วโจมตีให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวยืนหน้าผมเอาขอเป็นตัวนี้แล้วกัน ยืนแบบนี้จะได้ทำ damage เพิ่มได้ด้วยนะ จริงๆเนี่ยอยากจะเป็น3 carry เลย แต่ว่ากลัวยืนไม่ไหวนะ <laughs> ก็เลยเอาเป็นแบบประมาณแบบนี้แล้วกันนะครับ ทีประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูปกติผมตีได้ประมาณ 6-7 นะ ระดับ 6-7 นะ แต่รอบนี้มาดูว่าจะตีได้ขนาดไหนครับ ไป go เฮ้ยผมลืม set skill เลย แต่ก็ไม่เป็นไร ปึ๊บ มาถึงน้องเปิด skill เลย นะครับ แต่ว่าน่าจะตีบอสครับโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ ปึ๊บ ถ้าผมเปิด อันนี้ผมเปิด auto นะ ลองเปิด auto ดูว่าจะเป็นยังไง น้องสิงต่อนะครับ สิงใคร ปึ๊บ ไม่รู้ว่าสิงใคร น่าจะไปสิงโนอานะ เสียดาย อ้อสิงตัวนี้ โนอาเรียกร่างเงา ตัวนี้เจอ combo กันได้ดีมากสองตัวนี้ ยืนไหวไหมเนี่ย นี่โนอาเรียกมาถึงปุ๊บก็เรียกร่างนี้ออกมาได้ละ แต่ว่าข้อเสียคือเราไม่มีตัวที่จะกำจัดไอตัวข้างๆ เนี่ยแหละคือข้อเสียเลย แล้วดูเวลาเรา auto เนี่ยมันใช้ skill มั่วนะ แต่ข้อดีคือโนอามันสามารถเคลียร์มาข้างๆได้ ก็จะใช้ skill ได้เร็วหน่อยแต่เราจะไม่มีตัว damage แบบคอยเกลี่ยพวกมอนนะ เพราะงั้นผมจะแบบ ให้โนอามันคอยเกลี่ยมอนอย่างนี้แล้วกัน ชึบ แล้วก็เอาน้องไปตี ปึ๊บ แล้วก็โนอาคอยเคลียร์มอน ปึ๊บแบบนี้ อู้ถือว่า damage เอาเรื่องอยู่นะ ตี แป๊บเดียวก็แปลงร่างแล้ว โอเค buff เดี๋ยวโนอาเคลียร์ก่อน เคลียร์มอนไหวไหม อู้แป๊บเดียวเหลือ4หลอดแล้วอะ ถือว่ามาได้ไวนะ เพราะว่าปกติผมไม่เคยตีมาขนาดนี้เลย ปึ๊บเหลือ3หลอดแล้ว ถือว่าเคลียร์มอนไวมากเลย buff โนอา เคลียร์ ไหวไหมยืนไหวไหม ตัวฮิวเรามันไม่ได้แบบว่าฮิวได้แบบถี่ครบขนาดนั้นนะ เป็นตัวแบบคอยเสริมมากกว่า ปึ๊บอ้าวเรียบร้อยตาย ตายหมดละ ยืนรับ damage ไม่ไหวนะ ตัวแท้งเราอาจจะต้องแบบยืนหนากว่านี้นะฮะ อุ้ยแต่ว่าตัวนี้ยืน มันยืนแบบ สิงตัวเองได้ไหม <laughs> สิงตัวเองไม่ได้ เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูสรุปผลหน่อย โอ้ยพอๆกันเลยนะ ใช้ทีมแมนกับใช้ทีมนั้นนี่คือ พอๆกันเลย นะครับ damage นี่พอๆกันเดี๋ยว รอบนี้ ขอลอง test อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองแบบว่าเล่นมือตั้งแต่แรกเลย ว่ามันจะได้ครบไหม รอบนี้เดี๋ยวลองเอาแท้งไปยืนนะครับ เอาแท้งไปยืนแบบนี้จะดีกว่าแล้วก็ buff ของเรา มีเซี่ยว2มีกึ่งโอเค buff ครบ ถ้าผมใช้เป็นเซตยืนเนี่ย มันจะไอ้นี่กว่า ลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เออมาถึงก็จะ เปิดด้วยตัวนี้เลย ครับ เคลียร์มอน เคลียร์แบบนี้ แล้วก็สิง แล้วก็โนอาเคลียร์ ตีบอสครับ ไอตัวนี้ตัวแท้งอะเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ skill ไปก่อน เร่ง เดี๋ยวก็ใช้โนอาเวลามีมอนมา ผมจะใช้โนอาเปิด skill นะ แบบนี้ แล้วก็น้องตบตาม แล้วก็แคป เปิดด้วยโนอาเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยน้องตี โอเค เนี่ยตอนนี้แทงเราเริ่มยืนได้แล้วครับ ปึ๊บ แทงยืน โนอาต่อ ปึ๊บ แบบนี้ เคลียร์มอน ตีเหลือ2รอดแล้ว เปิดด้วยแคป เหลือโนอาไหนโนอาโอเคโนอามาปึ๊บ เคลียร์ได้ไหมโอเค แล้วก็ตี อุ้ยตายเลย อุ้ยแต่ว่าโนอายืนหนาเหมือนกันนะโอ้ดีขึ้นนิดนึงครับ ดีขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังไม่ไหว โอเค เมื่อกี้ตีไปถึง6ใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมาถึง8ครับก็ถือว่า โอเคนะ ถ้าเนี้ยแหละผมพอใจแล้วนะครับเพราะว่าของเรายังไม่ค่อยนี่เลยผมไม่ค่อยได้มาทำทีมตีบอสตรงนี้มากครับ โอ้ของไหนเช็คของหน่อย โอเคได้เข็มขัดมาเพิ่มอีก1ก็ถือว่าไม่แย่ <laughs> โอเคก็สำหรับทีมที่มาลองก็ประมาณนี้ดีกว่าตีแวนนิดนึงนะดีกว่าใช้แวนตีแต่ของแวนมัน auto ได้ไงของแวนนี่ยังไม่ buff สุดนะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยมาทดลองแวนกับตัวใหม่ ตัวนี้ แวนยังไม่เคยเล่นกับตัวนี้เลยเพราะว่าตัวน้องเนี่ย ได้ buff เยอะมากนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ